สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้หลายคนก็เริ่มน่าจะได้ยิน เรื่องของ NotebookLM มากขึ้นใช่ไหมครับ บางคนก็ลองใช้แล้ว บางคนก็ยังลังเล เพราะว่ามันมีความเข้าใจผิดหลาย ๆ อย่างที่ทำให้หลายคนยังไม่กล้าใช้หรือว่าใช้ผิดวิธี วันนี้ผมมาจะวันนี้ผมจะเล่า ห้า ความเข้าใจผิดที่เกี่ยวกับ NotebookLM ที่คนส่วนใหญ่คิดผิด และถ้าคุณเข้าใจ ห้า ข้อนี้ คุณจะใช้ NotebookLM ได้คุ้มค่าแล้วก็ฉลาดขึ้นแน่นอนฮะ ข้อแรกคือเรื่องของ NotebookLM ก็คือ ChatGPT อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมันเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ หลายคนคิดว่าตัว NotebookLM เนี่ยมันก็แค่ เอ ไอ ที่เอาไว้ตอบแชทตัวหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ใช่ครับ ตัว NotebookLM เนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำงานจากแหล่งข้อมูล คือถ้าเราไม่อัปโหลดไฟล์หรือไม่ใส่ลิงก์ YouTube เข้าไปเลยเนี่ย มันก็จะไม่ได้ผลลัพธ์หรือคำตอบอะไรออกมาเลย พูดง่ายๆก็คือ ChatGPT เนี่ยก็คือจะเป็นการคิดจากความรู้ทั่วไป แต่ตัว NotebookLM ก็คือจะคิดจากข้อมูลที่เรามีนะครับ ถ้าเข้าใจข้อนี้ผิดไปก็จะรู้สึกว่า NotebookLM เนี่ยไม่เก่ง ทั้งที่จริงๆแล้วตัวมันเองเก่งมากในสิ่งที่มันถูกออกแบบมา ก็คือการสรุปข้อมูลที่เรา insert แหล่งข้อมูลเข้าไปนะครับ ข้อที่สองคือเรื่องของ NotebookLM เนี่ยคนส่วนใหญ่คิดว่าใช้แทนการอ่านได้ทั้งหมด ซึ่งหลายคนเนี่ยหวังว่าคาดหวังว่าอัปเดต อัปโหลดข้อมูลเข้าไปกดสรุปแล้วจบ โดยที่ไม่ต้องอ่านอะไร แต่จริงๆแล้วในตัว NotebookLM เนี่ยมันสามารถที่จะสรุปเป็นตัวอินโฟกราฟิก หรือว่าให้มันสร้างตัวชุดสไลด์ หรือว่าภาพรวมของวิดีโอได้นะครับ ที่ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Studio และตัว NotebookLM ที่สำคัญก็คือมันเก่งเรื่องของสรุปจัดโครงสร้างดึงประเด็นต่างๆ รวมถึงเชื่อมโยงเนื้อหา แต่ว่าการตัดสินว่าเราเห็นด้วยไหมแนวคิดนี้มีปัญหาตรงไหน หรือจะเอาไปใช้ยังไง สิ่งเหล่านี้เราจำเป็นที่จะต้องสอนมันก็เหมือนสมองของมนุษย์นะฮะถ้าใช้ตัว NotebookLM แบบไม่คิดต่อ คุณก็จะได้แค่ตัวสรุป แต่ว่าถ้าใช้มันเป็นผู้ช่วยคิดเนี่ยก็จะเข้าใจในเนื้อหาที่เราดึงเอามาใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่สามที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดก็คือตัว NotebookLM เหมาะกับคนเก่งหรือว่าสายคนที่ทำงานอยู่สายวิชาการเท่านั้น หลายคนคิดว่าเครื่องมือนี้เหมาะกับนักวิจัย นักศึกษาปโทปปเอก หรือว่าคนที่เก่งภาษาอังกฤษเท่านั้น แต่จริงๆแล้วตัว NotebookLM เนี่ยเหมาะกับคนธรรมดาอย่างเรามากๆครับ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของทั้งแปลภาษาที่ยากให้เป็นภาษาที่ง่าย รวมถึงเรื่องของการทำให้เรื่องเรื่องที่ซับซ้อน สามารถสรุปเป็นข้อมูลหรือว่าอินโฟกราฟิกง่ายๆ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ อ่านแล้วงงง่ายหรือว่าเข้าใจเนื้อหา ได้ยากกว่าคนอื่นเนี่ย NotebookLM จะเป็นตัวช่วยสำคัญที่สามารถที่จะสรุปข้อมูลให้คุณเข้าใจประเด็นต่างๆ ได้ง่ายขึ้นมากนะครับข้อที่ สี่ คือเรื่องของ ตัว NotebookLM เนี่ยแค่สรุปไม่ได้ แต่ว่า สามารถช่วยคิดอะไรใหม่ได้ นี่เป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยมากครับ หลายคนที่ใช้แค่คำสั่งสรุปเอกสารนี้ แล้วก็คิดว่าตัว NotebookLM เนี่ยทำได้แค่นั้น แต่จริงๆแล้ว คุณสามารถถามมันลึกกว่านั้นได้ครับ เช่นถามมันจากเอกสารว่าแนวคิดหลักของผู้เขียนเนี่ยมันคืออะไร หรือว่ามีจุดอ่อน มีสมมุติฐานอะไรที่ สามารถสรุป ขึ้นมาใหม่ได้ ตัว NotebookLM เนี่ยก็จะสามารถ วิเคราะห์ ข้อมูลต่างๆได้ แล้วก็สามารถแปลมาเป็นตัวอินโฟกราฟิก ซึ่งในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยภาษาไทยค่อนข้างที่จะ error น้อยแล้วครับ ก็ลอง เล่นดูในเครื่องมือทางด้านขวามือที่ชื่อว่า Studio และความเข้าใจผิดข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า คนส่วนใหญ่คิดว่าการใช้ NotebookLM เนี่ย แล้วเราจะขี้เกียจคิด หลายๆคนกลัวว่า เอ ไอ เวลาเราใช้มันเยอะๆแล้วสมองเราจะไม่ค่อยได้ทำงาน แต่ในความเป็นจริงตัว เอ ไอ โดยเฉพาะตัว NotebookLM ไม่ได้แทนที่การคิดแต่ว่ามัน ใช้ในการทุ่นแรงเราครับ ในการอ่านเอกสารยากๆ หรือการไล่หาประเด็นสำคัญ การจัดโครงสร้างต่างๆ พอมันช่วยตรงนี้เนี่ยสมองของเราก็จะมีเวลาไปทำสิ่งที่สำคัญกว่าก็คืออาจจะเป็นการวิเคราะห์การตัดสินใจแล้วก็ ถ้าใช้มันได้ถูกเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เราขี้เกียจทำให้เราฉลาดขึ้นในการ manage หรือว่าการจัดสรรเวลา นั่นเองครับ